สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟整魚肉生菜滾湯俾大家睇。วันนี้จะมาทำต้มจืดเนื้อปลากับผักสลัดให้ดูจ้า อันนี้เรามีน้ำนะคะ น้ำในนี้นะคะ เราก็จะใส่ขิงไป ใส่ขิงไปสองแว่นนะคะ ขิงนะคะ 落啲薑，兩片薑，跟住就會落呢個豬骨湯落去啊。เราก็จะใส่ซุปกระดูกหมูเข้าไปจ้ะ ซุปกระดูกหมูนะคะ สำหรับต้มจืดหรือว่าทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้ อะไรก็ได้นะคะ ซุปกระดูกหมูจ้ะ ใส่เข้าไป เปิดไฟจ้ะ รอให้เดือดก่อนนะคะ 跟住等到佢滾之後先，等到佢滾之後先，我就會落少少糖落去嘅，落少少糖落去。咁啊，最尾先落胡椒粉啦嚇。ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึง ไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะคะ รสชาติเค็มพอดีแล้วจ้ะ เค็มพอดีแล้วรสชาติ เพราะว่าซุปกระดูกหมูเนี่ยมันมีรสชาติแล้วจ้ะ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วนะคะ เกลือก็ไม่ต้องใส่ ซีอิ๊วไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่อะไรแล้วจ้ะ ใส่เฉพาะน้ำตาลกับพริกไทยแค่นี้เองจ้ะ ทีนี้ก็รอให้เดือดก่อนนะคะ รอให้เดือด 等到佢滾之後先啊。 มาจ้า 嚟啦，開始滾啦嚇，我哋落啲魚肉落去啦。ทีนี้เราก็จะใส่เนื้อปลาเข้าไปนะคะ เริ่มเดือดแล้วจ้ะ เราใส่เนื้อปลาใช้ช้อนนะคะ ใส่ชิ้นเล็กๆ 用匙羹啊，整細細細細細細嚿。ทำชิ้นเล็กๆ จ้า เนื้อปลาก็จะสุกไวนะคะ 啲魚肉咧好快熟啊，唔使煮咁耐嘅。เราไม่ต้องต้มจืดเนี่ย ไม่ต้องต้มนานนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักเข้าไปก็ปิดฝาก็โอเคแล้วจ้ะ โอเคจ้ะ เนื้อปลาก็จะสุกไวนะคะ ไม่ต้องต้มนานจ้ะ อันนี้เรามีผักกาดหอมนะคะ ใส่ผักกาดหอมแล้วก็เด็ดเข้าไปครึ่งหนึ่งนะคะ 呢個係生菜㗎，切一半咧，炆開搣開一半啦，咁啊放啲嗰啲魚肉咧就好快熟嘅啫。咁你放嗰啲生菜落去，ใส่ผักกาดหอมเข้าไปจ้ะ ไม่ต้องต้มนานนะคะ 唔好煮咁耐啦 เราไม่ต้มนานจ้ะ เพราะว่าผักกาดหอมเนี่ย โดนความร้อนก็สุกแล้วจ้ะ 啲生菜好快熟嘅啫。ทีนี้เราจะใส่พริกไทยไปนิดนึง ใส่พริกไทยด้วยจ้ะ 落啲少少胡椒粉，落少少麻油落去，ใส่น้ำมันงาไปนิดนึงจ้ะ น้ำมันงานิดนึงนะคะ ชิมดูก่อนจ้า อร่อยแล้ว ทีนี้เราก็จะใส่ผักชีเข้าไป เด็ดครึ่งหนึ่งผักชี ใส่ผักชีเข้าไป โอเคจ้ะ 落啲芫茜落去就搞掂㗎啦，滾湯好簡單。咁就熄火啦，ปิดไฟได้เลยจ้า ปิดไฟแล้วปิดฝาเข้าไป มันก็ระอุเข้าไปเองจ้า 咁啊焗一焗佢就 OK 㗎啦。再見大家，ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย。